กราบนมัสการค่ะปู่
สถานการณ์ปู
ค่ะ
อยากให้รวยกันไปยัง มา แล้วเลข ก็ยังว่าแต่งี้ก็เลยโทรไปบอกเอ๊ะเลขมันสิเปลี่ยนบ่
ครับ บ้านเลขที่วัด919
919เลขที่วัด
ป๊าด
91กับ7กับตัวเดียวกัน
มื้อนั้นเฮากลับจากหยังเฮาอยู่เทิงรถอยู่ปู่โท
แมนอยู่ทั้งรถปูทู
เก้าไอ้หนึ่งกับ7กับตัวเดียวกันไอ้คนเขาเรียกเล่นเลขเป็น
เนาะปู่แม่น
แมนครับผม
เลขเล่นเป็นมันก็ได้ทั้งหลังเถิง
แม่นอีหลี
บอกปูมานั่งอยู่นี่ล่ะข้าวหนึ่งปูแต่งิดแต่งิด
อืม
มันจังไดดอก มัน สิออกขางบ่วะก็เลยโทรไปบอกเพิ่น
ครับ
มันว่าสิปีนหัวปีนท้ายเด้อว่าก็บอกอยู่ มันนี้คือมาหน่อยเหมือนไปทางใดเบิด
เมื่อนี้ข้าน้อยก็ยากแล้วมันไปธ.ก.ส.อยู่ปู
นี่ล่ะอย่าไปกูน
ก็เลยบ่ได้นัดแนะผู้ใดได้มากันสาม
เอ้ยเขาเจ้าก็ มันสวยค่ะทีมนั้นเขาเจ้าก็เลย
สี่คน ก็เลยออกบ้านค่ำๆเนี่ยผมก็มาหาปูหมองเดียวนี้ปู
ก็สิว่า
ปูนิมิตเราไปเจ้าค่ะปูงวดนี้
ก็เห็นอยู่นี่ละนี่ทางวัดแล้วนี่เห็นอยู่นี่ละ
จะใส่ละค่อยมัน
มันกวาดออกไปแล้ว
ลบแล้วเห็นอยู่พื้นดินบ่เจ้าค่ะปู
บ่นี่ใบใหม่อยู่นี่ขึ้นอยู่นี่ทางวัดแล้ว
อืม
เห็นกับ
เห็นอยู่ข้างๆปูนี่ตัวนี้
เห็นแบบ
เห็นอยู่ดินบ่ปู่
เลขมันสิออกยากตัวนี้ เลขออกยาก
เรียกออกยาก
ไม่เคยออกยาก
โอ้ย
เป็นจังไดคือสิออก
มันเอาเลขเบอร์โทรเบอร์มันสิออกในเลขเบอร์โทรปูเด้อหมดนี่
โอ้ นี่บ่ปู
นี่เลขเบอร์โทรปูนี่
เอาถามปูซะก่อนนี่ฮะ ปู
นี่เบอร์โทรปูเด้อ
ครับ
มีผู้ถามมัน
ตัวนี้เลขที่เห็นอยู่นี่
โอ้ครับ ปูมีผู้ถามอยากได้เบอร์โทรปูปูสิอนุญาตให้บ่ล่ะปู
เดี๋ยวค่อยว่านี่เลขเห็นอยู่นี่เด้อ
ค่อยว่าเนาะ ครับ
เห็นสีว่าสร้างวัดอยู่นี่
เห็นอยู่นี่มันบ่ปู
นี่ ตัวนี้สิออกยากนี่
โอ้
ตัวนี้อยากออกยากเนี่ยอยากมึน
อยากมึนติปู โอ้
นี่เห็นอยู่นี่ ตัวนี้เห็นต้นไม้
ต้นไม้6 ตัวเลยติปูนั่น
เนี่ยนี่แต่ว่าแยกคู่เอาเด้อ
ครับ
แยกคู่เอาตัวนี้เบอร์โทรปู
ตัวใด
เอาคือมีคำว่าเล่าน้ำปู
ล่ามตัว
โอ้ล่างบอกโอ้ โอ้ตัวหนังสือว่าแหวนวันของผู้ขาเนาะว่างูวันเป็นเว็บว่าแหวน
ปู
ตัดคู่ให้เขานี่
จ้ะ
ล่ามอย่างเดียว
ตัวใดก็ปูมันหนามึนนะปู
ต้นนี่ที่หนามึน
ใส่ โอ้นั่นบอกมันหนามึน
เนี่ยไม่ออกยาก
ออกยาก
แต่ว่ากับว่าเนี่ย
ค่ะ
นี่ปูเห็นอยู่นี่
เห็นอยู่ข้างปูนี่บ่เจ้าค่ะ
นี่อยู่นี่ถ้าว่าเดียว
โอ้
นี่
เพิ่นคืออยากให้คักเนาะปูเนาะ
ต้นนี้ต้นไม้แต่ว่าไหล่างนี่แยกคู่เอา
ค่ะ มุ้ยหกโตเพิ่นบ่ปู
แม่น ต้นนี้เบอร์โทรปู
โอ้ ค่ะ
อย่ามันออกในเบอร์โทร
จ้ะ
น้ำ
ครับ
เอาให้ห้าเขียน ต้นนี้แยกคู่ให้เพิ่นเอา
ครับ อันนี้คือสามตัวบ่ปูนี่
แม่น
ค่ะ
สามตัว
ออกอยู่ใกล้ๆปูนี่นึงเนาะ
381
ขึ้นให้เห็นอยู่ใกล้ๆปูนี่นึงตัวนี้
นี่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 
ใส่ปูปูซี่ร่องมาดูเจ้าค่ะ นี่บ่เอ้า
ไปขึ้นอยู่กับ
เห็นมือปูบ่ล่ะพี่น้อง
นี่นี่นี่
น่ะเห็นบ่
เอากระดินเลยบ่ปู
บ่ใบไม้เพิ่นกวดออกไปเหรอ
อยู่ใบไม้แต่ว่าเพิ่นกวดนี้แล้ว
มีใบไม้
นี่อยู่นี่นี่
โอ้
ถ้ามาแล้วขึ้นอยู่นี่
ค่ะค่ะ ปาดโถ เพิ่นคืออยาก
เห็นอยู่สี่ละ
ปูเห็นตัวใดชัดเจนก็หมูปู
อืม
94 93เป็นบนแมันบ่ปูนี่
นี่นี่นี่
ครับ
นะ เป็นบนเป็นรางแล้วกับบ่ฮู้ ก็เห็นอยู่นี่ล่ะ
มันเห็นจังสันเน็ตติปู
ก็วัดแล้ว
94
มือเลขออกได้มือนึง
ค่ะ
เลขออกได้มือนึง ก็เห็น
48
เลขออกมือนี่มืออื่นกับถ้าวัดก็เห็นอยู่นี่
ครับ
93อันนี้สิข้าน้อยตัดจังไดนี่ปูนี่อันหกตัว
เอาแล้วสองตัวก็มีอยู่ตัว
นี่บ่สองตัว
นี่ก็คู่หนึ่งนี่ก็คู่หนึ่ง มือสิเอาจังได เดี๋ยวแต่สิตัดเอา
เป็นล่างแล้วปูนี่
แม่น
เอา น้อง37
ไรตัวไหน ตัวนี้บ่โทษปู อย่ามันออก
เดี๋ยวก็ปู
มันบ่ออกยามนี้มันก็ออกหูหนึงบ่เห็นบอกว่าหามันก็ออกบ้านเลขที่วัด
แม่นจ้ะ
อันนี้
แต่ว่าเห็นสัตว์นี่หมู่นี่เห็นอยู่นี้ ตัวนี้เห็นต้นไม้หรอกนี่
เห็นต้นไม้
ต้นไม้
เห็นอยู่ต้นไม้ ต้นเก่านะบ่ปู
นั่น
ค่ะ
8
เดี๋ยวเขาคอยเปิงเลขจ้ะพี่น้อง
91
งวดที่ผ่านมานั่นปูเป็นตังงิดตังงิดบ้านเลขที่วัดติปู
นั่น
70
919 โอ้ยถ้าเรียนเป็นเขาทั้งบนทั้งล่าง
นั่น งวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สาม
ตัวกันคือ67
ปูโทรไปบอกคำเนาะปูเนาะ โอ้ยจูจาลงให้พี่น้อง FC บ่ทัน
ก็บอกไปจังสันล่ะตามที่ว่ามันนางเบิ่งล่ะมันจังไดดอก
แต่ ค่ะ
กระวนกระวาย บ่เลขมัน
ปูว่าสิมาแล้วปูสาดไปถ่าบ่ปู
บ่โยมมาถู
ติ บ่ว่ามันปูผูกไว้ถ่า
โยมเพิ่นต้อนรับโยมเพิ่นต้อนรับแขก
โยมโศกใส่ละปูไว้ทา
โยมเพิ่นต้อนรับแขกตัวนี้ที่ว่าเห็นอยู่นี้นี่
<laughs> ปูยกตำๆในเจ้าค่ะปู ค่ะ
เห็นอยู่นี้
เห็นอยู่ข้างๆนี่ดิพี่น้องเห็นอยู่ใกล้ๆนี่นึง
ตัวนี้เห็นต้นไม้ ตัวนี้เห็นต้นไม้ ตัวนี้เห็นอยู่ข้างนี่ตัวนี้เบอร์โทรปู
ค่ะ
อย่ามันออกในเบอร์โทรนี่
เพราะว่าเป็นหยังปูคือย่านออกเบอร์โทรปูเกี่ยวเบอร์เจ้าของบอก
มันออกดู มันก็ออกดู
โอ้มันเคยออกดู
เนี่ย
ปูหมุนมาทางนี้จักหน่อยนะปูนี่บ่
นั่น มันมี 78มี37เลขติด7
แต่ตัวปูเห็นปูสี่มุมนั่นนะ โอ้
93 94 48นี่บอกปู
94 กับ 48
แม่น นี่ละ
อ๋อ
93 94
ค่ะโอ้เสียดายเนาะเพิ่นกวดไปแล้วเนาะ
นี่ละที่เห็นอยู่นี่นี่
ครับ
ทำวัดแล้วนี่ตัวนี้ เห็นต้นไม้ ต้นไม้
โอ้ปล่อยในฮะ
ลงไปจั่งใด
ตกลงในถุง
ยัง
อันขี้กระปอมน้อย
ขี้กะปอมน้อย
เดี๋ยวปล่อยเพิ่นก่อนเพิ่นมาให้โชค
ปล่อยเร็วๆดิ้นแนวแนวแนวอยู่ในถุงน่ะ ปลดถุงออกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ปลดออกมาปล่อยเพิ่นดีๆ
ไปไป
เพิ่นกระย่านเด้
หัวที่สามหัวนี้
ปูอันใดล่างปูที่ปูเขียนไว้นะ
ต้นนี้ต้นใหม่
ต้นไม้ มันคือหกตัวปูเฮือบแยกอ่อน
ก็ เห็นจังสี่ล่ะ
โอ้เห็นหกตัวเลยบ่
แยกจังได
เออโอ้ โอ้งามบ่บาดนี่พี่น้องปูเพิ่นแยกให้แล้วจับคู่ให้แล้วล่างอย่างเดียวบ่ปู68 69 71 70อันนี้นิมิต เห็นอยู่ต้นไม้ ปูยกเอาลงตำๆเจ้าค่ะ
ตัวเทิงบ่แม่นเด้อเบอร์โทรเด้อ
โอ้ปูเบอร์โทรคือเห็นแล้วเนาะบาดนี่
เบอร์โทรโยม เบอร์โทรโยมได้บัดนี้
โทษโยม
ว่า
มันจะขาออก
โทษโยมเด้ออย่าโทษไปเด้อพี่น้องเอ้ยของโยมนี่น่ะ
ของโยมบ่แม่นของปูเด้อ
โยมรักษาโยมเอาไปให้เขา
ครับ
รับสายแทบใหม่รถที่ปู
บ่แม่นไดฝุ่นรับอยู่สีเกตพุ่นได้นี่ บ่แม่นปูเด้อ
เอามามุมนี้เองเด้อผู้บัดนี้
โอ้
เอา นี่
ถือกเบอร์แล้ว แล้วสิเขียนตัวใหญ่ๆให้ FC เพิ่นเบิ่งอีกอยู่ดอก อันนี้อยู่ต้นไม้เนาะปูที่แรกปูเขียนติดกันถึงหกตัวเลย บัดนี้ปูเพิ่นเลยมาจับคู่แยกออกให้ มี68 69 71 70
ครับผู้หมุนมามุมนี้ในบ้านผู้ขาบ่ได้อยู่มุมนั้นนะหมู่
เท่านี้ ค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องเห็นคักบ่ครับ
ตัวนี้ล่าง
อันนี้ข้างลุมข้างลุม
ล่าง
ข้างนอกได้เขียน71บน เอามันคือเป็น71
71ดิ
บ่